นี่แมน10เอขอเท็จจริงอันเหลือเสือที่เจา้าบ่เคยคิดว่ามันจะเป็นไปได้อยู่ในโลกเฮานี้มีเรื่องแป,กแป,กแปกลกลวงหลายทั้งเรื่องที่เห้าเคยงูและยัง่งบ่ไดดงูหลายเรื่องก็ยั่งบ่สสมารถดิสกูดได้และอีกหลายเรื่องก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดและบังเอิญอย่างเหลือเสือ ให้ทุกท่านลองมาเบึงคอเท็จจิงเหล่านี้แล้วทุกท่านจะบ่คขาดคิดว่ามันจะเป็นเหลืองจริง 1. สเปนเป็นหนึ่งในสีส่ศาร์ที่โบมีเนื้อห้องในเพลงศาสตร์และนอกนั้นยังมีบอสเนียและเฮอร์เซโกวินาโคโซโว และซานมาลิโน 2. สองภาพคื้นที่เป็นเม็ดสสาที่พวกเขาเห็นอยู่ในหน้าจอของโทรภาพและวิทยุที่จริงแล้วมันคือหลังสีที่ลงเหลือจากการเกิดบิ๊กแบงเมื่อซ0 สี่พันล้านปีผ่านมาสามน่แม่นขี่ของโตวัมแบตโตวัมแบตจะขี่ออกมาเป็นก่อนลักษณะสี่เหลี่ยม 4. ี่คนตายแล้วยังสามารถ คนลุกได้ในส่วงระยะเวลา12หาาวสีสมงกามซีนในห่างกายจะเกิดการแข็งโตและเ็ดให้คนลุกได้5กีฬาประจำของรัดเมลิแลนดคือการต่อสู่เทึงลังม้าถือจัดขึ้นแต่ยุคอานิคม มาตั้งแต่ปีหนึ่งเบหเวลาที่พวกเข้าหายใจหูดังกองเฮาจะสูบอากาศเข่าเพียงหูเดียวและอีกหูหนึ่งมันจะสลับกันไปมาในทุกๆสิบหานาทีเจ ถ้าพวกเขาสะสมทองคำทั้งมดืดที่เคยได้คุดค้นมาอยู่ทั่งโลกเท่านี้พวกเขาจะสามารถล้อมเป็นหน่วยบานขนาด617ฟุตซึ่งน้ำหนักถึง5 2 0 0โตน 8. ผู้เชี่ยวชาญได้ขาดว่า จะมีทองคำอยู่ใตมหาสมุทรถึงซาวล้านตน้นเกานี่แม่นาพาของตัวยีราฟในเวลาที่พวกมันจะผสมพันธุ์ตัวยีราฟในเวลาที่พวกมันจะผสมพันธุ์ตัวผู้จะเอาหัวไปสัมผัสกับอวัยวะเพศ แม่อยู่เลยเลื้อยจนเพดแม่เหนียวแตกออกแล้วหลังจากนั้นตัวผู้จะซีมเบิงว่าตัวแม่นั้นกำลังไข่ตกหรือบอซิบดาวโฟตอนหรืออุกบาทของแสง ใช้เวลาเดินทางจากแกนกลางของดวงอาทิตย์มายังพื้นผิวถึง40 0 0 0ปีแต่ใช้เวลาเดินทางจากพื้นผิวดวงอาทิตย์มายังโลกเพียงแต่8นาที10นกแก้วกากระโป จากนิวซีแลนด์ตกอยู่ในอันตรายตลอดเวลาเพราะว่ากินหอมแปลกๆของมันดึงดูดให้นักล่าต่างๆเข้ามาหานอกจากนั้นมันยังเป็นนกแก้วสนิดเดียวที่บินโบได้มันจะมีน้ำหนักหลายที่สุดและเป็นสัตว์ที่อายุเืนยาวที่สุดและยังเป็นสัตว์ที่สืบพันธุ์ได้ยากที่สุด ในโลกอีกด้วย